สวัสดีค่ะ สวัสดี เอฟ ซี ช่องปุ๋ยพารวย Channel ทุกท่านนะคะ วันนี้ก็มาพบกันกับแนวทางนะคะ แนวทางเลขธูปนะคะ เลขธูปวันพระเนาะ ใครที่ผ่านไปผ่านมานะคะ ได้เห็นคลิปนี้เนาะ ก็ขอให้หมาน ขอให้เฮง ขอให้ปังนะคะ เสียงดังไหมเนาะ วันนี้มีแขกมาที่บ้านเยอะเนาะ แอดก็เลยไม่ได้พูดเสียงดังนะคะ ทุกคน แต่ปากก็จ่อไมค์อยู่นะคะวันนี้ใครผ่านไปผ่านมาก็ขอให้หมาน ขอให้เฮง ขอให้ปังนะคะ ขอให้เปิดโชคเปิดลาภนะคะ ติดขัดตรงไหนก็ขอให้ผ่านพ้นไปด้วยดีนะคะ แตกสามตัวตรงทุกน้อยที่เล่นนะคะ ช่วงนี้รู้สึกว่าเจ้าที่เจ้าทางจะให้โชคอยู่นะคะ แต่อาจจะไม่ อาจจะต้องแปลเอาหรือเปล่าคะทุกคน ให้ ให้สองเจ็ดห้าเนาะ ให้สองเจ็ดห้างวดก่อนนี่มาศูนย์เจ็ดหกนะคะ เหมือนเราต้องเพิ่มแต้มหรือเปล่าคะ ให้หนึ่งสามมาหนึ่งสอง เพิ่มแต้มลดแต้มอย่างเงี้ยบอก แต่ว่าตัวเด่นนี่เข้าทุกงวดเลยนะคะ งวดก่อนนี่เข้าสองตัวเนาะ เอางวดนี้มาดูกันนะคะ งวดก่อนนี่จุดทั้งหวยไทยหวยลาวนะคะ เฉียดค่ะ เออ ช่วงนี้ดวง อ้าว ใกล้มาแล้วนะคะ ใกล้มาแล้ว เอาเลขสองมาก่อนพวกเลยนะคะ วันนี้วันพระนะคะ ทุกคนขอให้มีโชคมีลาภกันนะคะ วันพระจะเอาไปหวยไหนก็ขอให้ปังนะคะ แอดก็ขอลาวพัฒนานี่ค่ะ แต่เจ้าที่เจ้าทางก็แวะหาหน่อยเหลือเกินนะคะ เจ้าที่เจ้าทางไปไม่ถึงลาวพัฒนานะคะ แต่วันนี้ลูกก็ขอโชคขอลาภนะคะ ขอแตกสามตัวตรงนะคะ ทั้งฮานอยและก็ลาวพัฒนาเนาะ แล้วก็ทุกหวยนะคะ ที่ทุกท่านเอาไปจิ้มเอาไปเล่นนะคะ ก็ขอให้หมานขอให้เฮงขอให้ปังนะคะ ขอให้แตกสามตัวมีโชคร่วมกันนะคะ ใครดวงสมพงษ์กันนะคะ ก็คงจะได้หมานได้เฮงได้ปังไปด้วยกันเนาะ ขอเปิดโชคเปิดลาภให้ เอฟ ซี นะคะ ให้ เอฟ ซี ติดขัดตรงไหนก็ขอให้หนูและ เอฟ ซี ผ่านไปด้วยดีด้วยเถิด อย่าได้มีติดได้มีขัด ปาดลูกบอลมาใส่เลขถูกของเฮาเลยเด้อ วันนี้ลูกขอสามตัวตรงค่ะ สาธุ เอาลุ้นกันค่ะ ทุกคนสองมาแล้วนะคะ ตัวเลขโอ้วันนี้เลขทูบไหลไวนะคะ สองนะคะ วันพระทุกคนจุดได้ตัวไหนบ้างเนาะ เอามาแชร์กันได้นะคะ อันนี้ก็เป็นเลขทูบนะคะ ถือถือว่าท่านก็ไม่ให้สามตัวนานแล้วนะคะ มีช่วงหนึ่งที่ให้กระหน่ำ แต่ว่าพวกแอดก็พอได้นะคะ เมื่อวานนี้ก็คงจะปังกันไปเนาะ เหลือ โอ้ รอบนี้ก็จุดวันแรกก็แตกฮานอยเลยนะคะ ไอเจ็ดสองห้า ติดทั้งเลขเก่าเลขใหม่ไว้นะคะ เลขทูบใครจะไปแค่ตัวจริงก็ไปนะคะ ถ้าไม่มีสามกับแปดกับเจ็ด ไม่มีสามกับแปดอะไรเงี้ย มันจะจะแปลได้น้อยตัวค่ะ ส่วนมากพวกแอดจะแปลงกันเอาค่ะ <laughs> วิชามารค่ะทุกคน แปลงเมิดแล้ว โบราณเพิ่นว่าตัวใดเนาะ เอาสองออกมาแล้วหกออกมาแล้วนะคะเลขเลื่อยเลขเปลืองงบเนาะทุกคนบอก โอ้สองหกนี่เลขน้องชายวันเกิดน้องชายแอดเลยนะคะตามอยู่ค่ะช่วงนี้ตามอยู่นะคะสองหกแปดนะคะ สองหกแปดสองเก้าแปดว่าสันแอดไม่ได้หวยไทยบ่โอ้ยบ่ แอดก็บ่คิดว่าสิมาสองแปดเนาะ <laughs> บ่คิดว่าสิมาสองแปดแอดก็บ่ได้ตัดเล่นแล้วว่าสันติ หวยดังนะคะสองแปดบ่มีในหัวสมองเลยค่ะ แอดชอบหลบเลขดังนะคะ อ้าววันนี้หวยลาวพัฒนาตัวไหนดังมาแจ้งแอดหน่อยนะคะ เอฟ ซี เนาะ เอฟ ซี หาเลขเก่งค่ะ เอฟ ซี หาเลขเก่งได้แอดก็ขอความอนุเคราะห์นะคะ <laughs> ตัวไหนดังมาบอกแอดด้วยเด้อค่ะ แอดจะได้พิจารณาจะได้ไปหรือไอ้ตัดออกนะคะเผื่อมีตัวโอ้น่าจะชนกันเยอะเนาะ จะได้ดูนะคะเพราะว่าช่วงนี้รู้สึกว่าโอ้แต่ก็ไม่แน่นะบางทีอาจจะมาก็ได้เนาะทุกคนเนาะ เลขดังอะไรก็ไม่แน่ไม่นอนค่ะลูกกลมๆนะคะ อ้าวสองหกค่ะมาลุ้นตัวสุดท้ายนะคะจะเป็นตัวไหนด้วยขอโชคขอลาภจากเจ้าที่เจ้าทางนะคะ จากเจ้าที่เจ้าทางนะคะขอให้หมานขอให้เฮงขอให้ปังเนาะ ขอให้โชคดีนะคะ แอดสั่งธูปล็อตใหม่มาอีกแล้วนะคะทุกคนธูปล็อตใหม่นะคะ <laughs> สั่งธูปล็อตใหม่มาอีกกำลังหนึ่งนะคะ จุดกันตาเปียกตาแฉะเลยทีนี้โอ้ยเอาละเฮาสิหมานจะเฮงจะปังไปด้วยกันนะคะ โอ้ลูกขอสามตัวตรงให้ลูกและ เอฟ ซี เด้อให้ได้ค่าปลาทูกันค่ะตอนเย็นเอาตรงๆนี่แหละค่ะอย่าสิให้แปรเด้อจ้ะ อย่าเพิ่มแต้มลดแต้มเด้อลูกขอตรงๆสักงวดเนาะ วันนี้ก็หลังวันที่สิบหลังวันที่สิบหกนี่ <laughs> ทุกคนบอกหลังวันที่สิบหกโอ้ทุกคน ไปพอลุ้นเด้อค่ะไปพอลุ้นเราไม่รู้ว่าจะออกอะไรนะคะ เราไม่รู้ว่าจะมาตัวไหนนะคะเป็นเพียง นี่ก็เราก็ขอทาง เราก็มีทั้งคำนวณนะคะเลขคำนวณแล้วก็พึ่งสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะทุกคน เอาทุกทางนะคะอะไรว่าดีอะไรว่าเด็ดเนาะ เอาลองดูค่ะเผื่อมีโชคร่วมกันติดไว้ค่ะสักนิดสักหน่อยนะคะ มีบุญวาสนาร่วมกันก็คงจะได้เฮกันละสักงวดนะคะทุกคน ต้องมาละสักงวดนะต้องเป็นของเรานะคะ จะมาตัวไหนจะเบิ้ลไหมคะวันนี้วันพระโอ้ลาวพัฒนาเบิ้ลยากแท้เนาะปีนี้ พี่น้องมากระจุยเลยนะคะโอ้แต่พี่น้องก็มาทุกหวยเลยเนาะ พี่น้องมาบ่อยค่ะ หวยหวยพี่น้องเนาะ โอ้ขอเมื่อ เฮ้ยจัดงามๆมาให้ลูกแหน่เด้อจ้ะ อย่าสุยหลายจะลูกแปลบ่เป็น อ้าหัวมนๆออกมาแล้วนะคะ ตัวไหนเนาะบาด เป็นไปได้ทุกตัวเลยนะคะทุกคน รวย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 ใครผ่านมาเห็นธูปนี้ก็มีแต่รวยมีแต่เฮงมีแต่ปัง เงินหมื่นเงินแสนเข้าบัญชีคู่มือคู่มือเด้อค่ะ หยิบจับตัวไหนไปก็ขอให้ปังเนาะสมปรารถนาทุกประการ คิดเงินให้ได้เงินนะคะคิดทองให้ได้ทองสุขภาพแข็งแรงกันนะคะติดขัดตรงไหนก็ขอให้ นี่แหละค่ะผ่านไปด้วยดีเนาะ เลิกติดเลิกขัดนะคะ เลิกติดเลิกขัดทุกคน โอ้ยทุกคนเมื่อคืนนี้แอดฝันเฮ้ย ฝันอีกแล้วนะคะทุกคนหวยคือฝันดีแท้ งวดก่อนนี่ไม่ค่อยฝันเลยนะคะงวดนี้ฝันนะคะทุกคน ได้ยินเสียงชัดไหมเนาะ อู้แต่แอดแอดว่าแอดฝันดีด้วยค่ะ เอาเล่าในนี้เลยนะคะเดี๋ยวค่อยไปเล่าในไลฟ์สดอีกรอบนะคะเผื่อใครผ่านไปผ่านมาเนาะ ฝันว่าได้ไปหาไข่มดแดงนะคะได้ไข่มดแดงขาวเต็มเลยนะทุกคน เต็มตะกร้าเลยค่ะแล้วไข่มดแดงนี่ขาวสวยมากเลยนะคะ โอ้ในฝันน่ะได้เต็มตะกร้าเลยนะคะแล้วก็ เห็ดนะแม่เก็บเห็ดได้นะคะเห็ดเห็ดตะโลนะแม่เห็ดตะโลหูจักบ่ค่ะเห็ดตะโลที่แบบเป็นเหมือนวุ้นนะแม่ เออเป็นคือวุ้นคือสาคูนะแม่ที่เขาเอามาลาบกินนะแม่ค่ะเห็ดตะโลนะแม่ เต็มแอดเก็บได้บอกร้อย ย่างไปซ้ายก็เห็นแต่เห็ดอันนี้แล้วค่ะ โอ้ยแอดว่าฮู้ แม่นคักๆแม่นคักๆว่าซ่านเต็มตะกร้าเลยค่ะเห็ดนี่ อุ้ยแอดได้ค่ะ ไอเห็ดที่เมื่อก่อนเนาะเห็ดอะไรที่เราไปเก็บเขาเอิ้นหยังก็เห็ดหำพระบ่ค่ะ โอ้เต็มเลยที่แบบเวลาเวลามากินมันจะกึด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 นะคะ เขาเอิ้นเห็ดหยังก็บ่ฮู้ค่ะที่มันเป็นเหลืองๆแหม กึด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 เนี่ยมันมากินแซ่บแซ่บเมื่อก่อนไม่ไม่ค่อยมีนะคะแต่ในฝันนั้นเต็มเลยค่ะมีแต่ลูกกลมๆนะคะทุกคนเอาเห็ดตะโลกับกลมไข่มดแดงกับกลมเนาะ อ้าบ่เป็นศูนย์สิอ้ามาแล้วนะคะทุกคน ตัวสุดท้ายมาแล้วนะคะโอ้ศูนย์คักๆเลยป๊าดเลขธูปสวยมากทุกคนจัดแม่ โอ้อัดอัดอัดค่ะอัด โอ้เลขถูกถือใจค่ะจ้ะ เอาสองศูนย์อีกแล้วนะคะทุกคนสอง หวยไม่ใช่หวยจะมาตัวเดิมบอกค่ะสองศูนย์อีกแล้วนะคะสองหกศูนย์สองเก้าศูนย์นะคะสองหกหนึ่งสองเก้าหนึ่งนะคะทุกคนอย่าลืมแปลงเด้อ แอดชอบแทนค่าศูนย์กับหนึ่งตัวเดียวกันนะคะสองหกศูนย์ สองหกหนึ่งนะคะ สองเก้าศูนย์ สองเก้าหนึ่งค่ะทุกคนจัดโหลดค่ะ โอ้แต่เจ้าที่ก็ชอบสอยโอ้ยขอให้มาตรงๆหกกับเก้าปัญหาโลกแตกนะคะอย่าลืมกลับหัวเด้อค่ะ โอ้เลขถูกงามค่ะค่ะ โอ้ลูกขอสามตัวตรงเด้อลาวพัฒนาห้าหน่อยลูกขอให้ไปลาวพัฒนาเด้อจะสามตัวตรง โอ้เลขศูนย์ชัดๆเลยค่ะทุกคน นั่นเห็นบอกไข่มดแดงก็กลมเนาะเห็ดก็กลมนะคะเห็ดตะโลนะไหม เห็ดตะโลที่เพิ่นเอามาลาบอะค่ะลาบเนาะ เอาแต่ว่าคนภาคกลางเพิ่นสิรู้จักบ่ไม่รู้จักหรอกเนาะเป็นเห็ดเป็นวุ้นๆนะคะอู้ล้างยากค่ะ <laughs> ล้างยากคักแต่แซ่บค่ะขาวมาลาบเนี่ยใส่ข่าใส่บักถั่วใส่ป่นเนาะเอ้ย ว้าวน้ำลายน้ำลายแตกค่ะ โอ้เต็มแอดเก็บเลยเต็มเก็บคนเดียวเลยนะคะเหมือนคนทำร่วงไว้ค่ะเป็นกองเป็นกองอยู่ เต็มทางเดินเลยค่ะทุกคน ทั้งที่คนก็เยอะนะคะผู้หญิงผู้ชายเต็มไปหมดนะคะคนแก่คนหนุ่มมีทุกวัยค่ะวัยกลางคนทุกคน แปลกค่ะ แอดฝันช่วงนี้ฝันจังเลยนะคะฝันทุกวันเลยค่ะ เอาเอาไปพินิจพิจารณาแล้วก็วิเคราะห์กันดูนะคะถ้าชอบก็จัดถ้าขัดก็ผ่านนะคะถ้าให้แอดแปลงก็สองหกศูนย์นะคะสองเก้าศูนย์ สองหกหนึ่ง สองเก้าหนึ่งนะคะสำหรับคลิปนี้แอดก็ลาไปก่อนนะคะขอให้หมานขอให้เฮงขอให้ปังขอให้โชคดีนะคะแตกสามตัวโตมีโชคมีลาภร่วมกันนะคะขอให้ เอฟ ซี ได้หมานได้เฮงได้ปังกันนะคะทุกหวยนะคะที่ลงนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะลาไปก่อนเด้ออ่าหมดแล้วเนาะ สวัสดีค่ะ